ตอนที่ 5 ขอบคุณค่ะคุณครู แม้ป้าสายจะออกจากโรงพยาบาลและพี่เลี้ยงของน้องมีนกลับมาแล้วแต่ณิชานันก็ยังมีน้ำใจทำอาหารและผลไม้มาให้เป็นประจำส่วนหนึ่งก็เพราะน้องมีนที่ชอบงอแงอยากกินข้าวฝีมือเธอและคุณครูผู้ใจดีแม้ความดีนั้นจะมีอะไรแอบแฝงนิดๆจะใจร้ายได้ยังไง แกงมัสมั่นข้าวผัดและแตงโมค่ะ ด้วยความที่ป้าสายเดินไม่สะดวกณิชานันจึงเดินเอากล่องข้าวมาให้ถึงในบ้านและตอนนี้ป้าแกก็มานั่งเล่นที่โต๊ะเธอจึงแวะเอามาวางตรงนี้แทน <laughs> ขอบใจนะจ๊ะแล้วนี่กินข้าวมาหรือยังมากินข้าวด้วยกันไหม <laughs> ไว้โอกาสหน้านะคะวันนี้นิชาต้องไปหาเพื่อนค่ะ ผู้ชายก็อยากเจอเพื่อนก็ต้องไปปลอบแต่คนอย่างเธอไหนเลยจะมาเห็นผู้ชายดีกว่าเพื่อน นาทีนี้ก็ขอเลือกเพื่อนไปก่อนแล้วกัน ขอบใจนะจ๊ะน่ารักตลอดไว้ป้าจะพูดเชียร์คุณตุลให้ ยกมือไหว้งามๆตามฉบับนางสาวไทยไปเลยสิคะรออะไร คนนี้แม่ยกเบอร์2รองจากน้องมีนคนนั้นน่ะขอยกเป็นเบอร์1เพราะเชียร์แรงมากมากจนบางครั้งเธอเองยังสะดุ้ง แหม ป้าก็ ไม่ต้องอะไรมากหรอกค่ะเดี๋ยวคุณตุลเขาจะรำคาญและนิชาเองก็ทำเพราะอยากทำ คำพูดคำจาสมกับเป็นครูอนุบาลจริงๆยายนิชานัน เรียบร้อยแต่ข้างในกระดีกระดา น่ารักจริงๆ ขอบคุณค่ะงั้นเดี๋ยวนิชาไปนะคะ นิชานันยกมือไหว้ผู้สูงวัยแล้วเดินผละออกไปป้าสายมองตามยิ้มยิ้ม และในขณะหยิบกล่องกับข้าวดูเห็นน้องมีนวิ่งหน้าตาตื่นออกมา ใครมาคะใช่คุณครูไหมคะ ใช่จ้า คุณครู เด็กน้อยกำลังจะวิ่งผละออกไปแต่ป้าสายก็รีบร้องบอก แต่ไปแล้วค่ะวันนี้คุณครูมีนัดกับเพื่อน ร่างเล็กถึงกับเบรกเอียดหันมาทำหน้ายุ่งใส่ป้าสายหันไปชะเง้อมองหน้าประตูอีกครั้งแล้วหมุนตัวกลับมานั่งเก้าอี้พร้อมกับบ่น ครูหนีเที่ยวพ่อก็ยังไม่กลับคนสวยเซ็งเลย คุณครูทำข้าวผัดมาให้ด้วยนะคะมีแตงโมด้วยส่วนแกงมัสมั่นเก็บไว้ให้คุณพ่อดีไหมคะ ป้าสายเอาของกินมาหลอกล่อและก็ได้ผล ดีค่ะ พยักหน้ารับและทำหน้าเจ้าเล่ห์หยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเองขึ้นมา หนูจะโทรบอกคุณพ่อว่ามีสาวทำกับข้าวมาส่งให้รีบกลับมากิน ครูอนุบาล ทันทีที่ประตูห้องถูกเปิดออก คนข้างในก็โผล่เข้ากอดณิชานันท์พร้อมกับเสียงร้องไห้โฮ เธอให้ผู้หญิงที่ตาบวมแดง ผมกระเซาะกระเซิงกอดอยู่ตรงนั้นครู่หนึ่ง แล้วเบี่ยงตัวเดินถอยหลังเข้าห้อง พร้อมกับลากร่างที่เกาะหนึบเข้ามาด้วย มีอารมณ์มันล้อฉันแบบนี้ อาการคงไม่หนักมั้ง ฉันอยากตาย คนที่เพิ่งปล่อยณิชานันท์เป็นอิสระ โอดโอย พร้อมกับทิ้งตัวลงนอนบนโซฟาอย่างคนสิ้นหวัง ดวงตาที่เหม่อลอย มีน้ำใสๆไหลออกมาไม่ขาดสาย แต่เธอทำแค่มอง แล้วเดินเข้าห้องครัวพร้อมกับกับข้าวที่เตรียมมาจากบ้าน จริงๆ ไม่ได้ตั้งใจเตรียมมาหรอก ตั้งใจจะกินคนเดียวที่บ้าน แต่พอทำเสร็จไอ้คนที่อยากตายก็โทรหาบอกว่าโดนเท เพื่อนแสนดีอย่างเธอเลือกอะไรได้ไหม นอกจากเตรียมกับข้าวไปส่งผู้ชาย และที่เหลือก็ห่อติดมือมาที่นี่ด้วย จะทิ้งเอาไว้ก็เสียดาย มันแช่ตู้เย็นได้ แต่อาหารข้ามคืนแล้วมันไม่อร่อยนักหรอก ยังไงรสชาติมันก็เปลี่ยน สู้ทำเสร็จกินเลยไม่ได้ จึงถ่อเอามากินถึงที่นี่ กินข้าวก่อน เรื่องตายค่อยว่ากัน ฉันกินไม่ลง ตายทั้งที่ท้องว่าง น่าสงสารออกนะ ฉันว่า และไม่รู้ว่าเมื่อตายไปแล้ว จะกินข้าวที่ไหนด้วย มันอาจจะฟังดูเหมือนคำด่า คำแซะ คำแขวะ หรือใดๆก็ตาม แต่จริงๆ มันคือคำปลอบในฉบับของเธอที่มีไว้เพื่อเพื่อนคนนี้โดยเฉพาะ ปลอบแบบทั่วไปน่ะหรอ มันไม่ฟังหรอก แกไม่คิดจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ฉันเลยเหรอ ปริศนาดันตัวเองลุกขึ้นนั่ง มองเพื่อนที่เอาถ้วยกับข้าว และจานข้าวทยอยมาวางที่โต๊ะเตี้ย ห้องรับแขกอย่างงอนๆ ผู้ก็เท เพื่อนก็ยังจะใจร้ายอีก มันก็ไม่มีใครกลับมายืนยันด้วยสิ ว่าทำบุญให้แล้ว มันจะได้กินจริงๆ แกว่าไหม มันก็จริง อกหัก ฆ่าตัวตาย เป็นผีเร่ร่อนที่ท้องหิว แกนึกสภาพสิ น่าสงสารนะ ณิชานันท์ยิ้มยิงฟันให้เพื่อน พยับพเยิบหน้ามาที่โต๊ะ และทรุดตัวลงนั่งกับพื้น แกพูดซะเห็นภาพ ใช่ไหม งั้นมากินข้าว นี่ฉันอุตส่าห์หอบมาจากบ้านมาหาแกเลยนะ ขอบใจ กินก็กิน คลานลงจากโซฟามานั่งบนพื้น จากนั้นก็กินข้าวไป ร้องไห้ไป ระบายให้เพื่อนฟังไป แม้จะเศร้า แต่กับข้าวฝีมือณิชานันท์ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน และเมื่ออิ่ม คนเอากับข้าวมาก็ต้องจัดเก็บทำความสะอาด แล้วมาทรุดตัวลงนั่งข้างๆ คนที่นั่งจิตหลุด เอาศีรษะพาดกับพนักโซฟา เป็นไง ยังอยากตายอยู่ไหม คนถูกถามส่ายหน้า ดีแล้ว ที่แกอยากตายตอนนั้น คงเพราะจิตใจแกไม่ปกติ และท้องหิวด้วยแหละ แต่ฉันเสียใจมากนะแก คบกันมาตั้ง5 ปี ดันมาแพ้คนที่เพิ่งเจอ5 วัน ปริศนาคร่ำครวญต่อ ฮะ5 วันเองเหรอ แม้จะเจ็บใจแทนเพื่อน แต่ระยะเวลาสั้นๆ ที่สามารถฆ่าผู้ชายไปกินได้หน้าตาเฉยนี่มันอะไรกัน กลเม็ดเด็ดดวงขนาดนั้นเลย ใช่ มันเกินไปจริงๆ สุดยอด อะไรคือสุดยอด ปริศนาตวัดสายตามามองเพื่อนรักอย่างไม่พอใจนิดๆ แฟน ไม่สิ แฟนเก่าแกกับผู้หญิงคนนั้นไง เลวสุดยอด ดีแล้วล่ะ จากนี้ไปชีวิตแกจะได้เจอแต่สิ่งดีๆไง บางทีที่ผ่านมาชีวิตแกไม่ค่อยสดใส และไม่ดีเท่าไหร่ อาจจะเพราะมีผู้ชายเลวๆอย่างนี้อยู่ในชีวิตก็ได้นะ เหมือนดวงมันฉุดกันไง แกว่างั้นเหรอ ฟังแล้วรู้สึกดีขึ้นมาหน่อย ไม่เชื่อ แกก็ลองสังเกตดูก็ได้ แต่ไม่ใช่ว่าทำตัวหดหู่แล้วมาบอกว่าที่ฉันพูดไม่จริงนะ ต้องสังเกตตอนที่เราทำตัวปกติ จะได้เห็นความต่างที่ชัดขึ้น ค่ะ คุณครู เป็นเด็กดี เชื่อฟังครูนะคะ ณิชนันยื่นมือไปลูบศีรษะเพื่อนอย่างที่ชอบทำกับเด็กๆที่โรงเรียน ว่าแต่คืนนี้คุณครูว่างไปเที่ยวเป็นเพื่อนนักเรียนไหมคะ นักเรียนอยากซดเหล้าย้อมใจ <laughs> นักเรียนนิสัยไม่ดี แต่นานๆทีก็ได้ <laughs> ขอบคุณค่ะ คุณครู นานเลยที่ไม่ได้มาเที่ยวแบบนี้ อาชีพครูเป็นอะไรที่เหนื่อยและหนักจริงๆ กลับถึงบ้าน ทำงานบ้าน หัวถึงหมอนก็นอนหลับฝันถึงผู้ชายไปแล้ว ถ้าจะให้มาเอง เธอไม่มาหรอก เสียเวลานอน แต่ถ้ามีคนชวนก็อีกเรื่อง แต่ตั้งแต่เพื่อนๆรู้ว่าเธอเป็นครูอนุบาลนี่ ก็ไม่ค่อยมีใครโทรชวน สงสัยทุกคนกลัวขัดภาพลักษณ์ละมั้ง คืนนี้เราจะมาสนุกให้สุดเหวี่ยงไปเลย ปริศนาคึกคักตั้งแต่เดินเข้ามาแล้ว เมื่อมานั่งที่โต๊ะก็สั่งแบบจัดหนักจัดเต็มทั้งเครื่องดื่มและกับแกล้ม หิ้วผู้กลับสักคนด้วยไหมล่ะ เอาไปดามใจ ความคิดดีงามมากเลยค่ะคุณครู เลิกเรียกคุณครูได้แล้ว รู้สึกขัดกับสถานที่ยังไงก็ไม่รู้ ได้ค่ะคุณครู ยังอีก เอาล่ะ ดื่มเพื่อลืมเธอ ชนแก้ว ชนแก้ว แกจะกินแค่น้ำอัดลมจริงๆหรอ เพื่อที่จะแน่ใจว่าคืนนี้เราจะได้นอนที่ห้อง ไม่ใช่ข้างถนนหรือกองขยะแน่นอนไง เธอดื่มได้ แต่สถานการณ์ตอนนี้ คือมันต้องมีหนึ่งคนที่สติครบถ้วน พอที่จะลากกันกลับบ้านได้ ก่อนอาจจะโดนใครก็ไม่รู้ ลากกลับบ้านแทน โอเค ไม่มีปัญหา ขอแค่มีเพื่อนดื่ม จะดื่มอะไรก็ไม่วอรี่ค่ะ แม่ ดื่ม ดื่มให้กับชีวิตที่ต่อจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ณิชานันท์อวยพรและยกแก้วน้ำอัดลมขึ้นดื่มรวดเดียว จากนั้นก็ทำหน้าที่นั่งฟังเพื่อนระบายความคับแค้นใจ และนั่งมองมันกระดกเหล้าราวกับน้ำเปล่า โดยไม่คิดจะห้าม คืนนี้อยากดื่ม อยากระบาย ปล่อยให้เต็มที่เลย เธอจะคอยดูแลเอง ดื่มให้กับผู้ชายเฮงซวย ที่เดินออกไปจากชีวิต น้ำเสียงเริ่มอ้อแอยานคาง ทำไมกันนะ ฉันสู้ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ตรงไหน ว่าแล้วก็ตบอก ก้มมองความสะบึ้มของตัวเอง แม้จะเป็นของที่แม่ให้มา แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะน้อยหน้าผู้หญิงคนไหน แกดี แกสวย แกเลิศที่สุด แต่เขาเลือกมัน ก็ผีเน่า มันก็ต้องคู่กับโลงผุไม่ใช่นางฟ้านางสวรรค์อย่างแกไง แกพูดดี เห็นภาพเลย ดื่ม พูดจบก็ยกซดรวดเดียว จากนี้ชีวิตฉันจะมีแต่งานกับเพื่อนที่น่ารักอย่างแก ฉันจะอยู่เป็นโสด ขึ้นคานเป็นเพื่อนแกเอง ปริศนาตบไหล่ของเพื่อนรักพร้อมกับหัวเราะชอบใจ แต่คนฟังนี่สิถึงกับกรอกตามองบน ไอ้คำว่าขึ้นคานเนี่ยพูดเบาๆแต่เจ็บจี๊ดไปทั้งใจ พรุ่งนี้วันหยุดความตั้งใจคือจะกลับห้องสักเที่ยงคืนตีหนึ่งไรงี้ แต่ปริศนาที่มาถึงก็ซดเอาซดเอาแค่4 ทุ่มก็กลับดาวไปแล้วทั้งเมาทั้งอ้วกสภาพไม่น่าเข้าใกล้ แต่คนที่ต้องพาหญิงสาวกลับบ้านไม่เข้าใกล้ก็ไม่ได้ เมื่อลากเพื่อนรักออกจากห้องน้ำก็ลากออกจากร้านแล้วมารอแท็กซี่ จู่ๆก็มีรถคันหนึ่งวิ่งมาจอดตรงหน้า ใครวะ อย่าบอกนะว่าผู้ชายอยากจะหิ้วพวกเธอกลับห้อง กำลังจะลากเพื่อนหนีแต่คนที่ลงจากรถทำให้ณิชานันท์เกือบจะปล่อยเพื่อนลงกองกับพื้น คุณตุล คว้าเพื่อนมากอดและลากเดินไปหาผู้ชายอย่างไว หน้าเธอตอนนี้คงไม่แสดงถึงความดีใจจนออกนอกหน้าหรอกนะ จะกลับบ้านเหรอครับ ค่ะ ผมไปส่ง ก็อยากไปนะคะ แต่กลัวยัยปิ๊กอ้วกใส่รถคุณจัง แล้วไม่กลัวเขาอ้วกใส่แท็กซี่เหรอครับ ณิชานันท์ยิ้มแย่ๆให้เขา นั่นสิ ทำไมคิดไม่ได้นะ ไปเถอะ ถ้าอ้วก คุณก็ออกค่าล้างรถให้ผมแล้วกัน ได้ค่ะ คิดมากไปทำไม ค่าล้างแลกกับการได้นั่งรถไปกับผู้ชายที่หมายตา เทียบกันแล้วยังไงก็คุ้ม บอกเลย